ฝนตกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหออ้ายเพิ่น อพาร์ตเมนต์อ้ายเพิ่น เปิดไฟตัวพี่น้องอันนี้โอ้ยอ่างอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเครื่องซักผ้าซักแพร ไม่ของไม่ เออมาอีกแล้วครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อเอกโอซาก้าขาเลาะพามาเลาะ มาเลาะอีกแล้วมื้อนี้มาไอ้โอ้ยปั่นจักรยานมาเศร้าแฮบๆโอ้ยหลายฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมา สิพามาส้มอพาร์ตเมนต์หมู่ ครับคนไทยนี่ล่ะบ่แม่นคนญี่ปุ่นดอก เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่น เอ่อบริษัทลูกส่งมามาเฮ็ดงานบริษัทแม่อยู่ญี่ปุ่น ครับ สิพามาส้มอพาร์ตเมนต์เราไปพี่น้อง ลุยไปนำกันพี่น้องเฮาฝนก็ตกโอ้ใช่ละห้องเพิ่นน่ะเนี่ยสิพาไปเบิ่งหอ ห้องอพาร์ตเมนต์เพิ่นพี่น้อง ห้องใดเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ย <laughs> มาเบิ่งหออ้ายเพิ่น อพาร์ตเมนต์อ้ายเพิ่น เปิดไฟตัวพี่น้องอันนี้ก็บ่ไกลดอกจากบ้านพ่อเอกมาก็ปั่นจักรยานมาประมาณยี่สิบนาที
บ่ไก่หรือเปล่า
ว่าว่าไกลปานใด
บ่ได้กินเขา
สวัสดีครับ พามาส้มอพาร์ตเมนต์ <laughs> โอ้ยก็ เฮ็ดแนวกิน นะพี่น้องอพาร์ตเมนต์
ผัดกะเพรา
อพาร์ตเมนต์ญี่ปุ่น แต่คนญี่ปุ่นกำลังเฮ็ดแนวกินเนี่ย <laughs> โอ้ย บ่ว่าตั้งมาหยองเอาพี่น้อง คนญี่ปุ่นกำลังเฮ็ดแนวกิน ผัดกะเพราพี่น้อง โอ้ อพาร์ตเมนต์ใหม่
ไม่เยี่ยมเปิดซิ่ง
เปิดซิ่งได้แรกเลยครับ โอ้ฝนตกโอ้ใครอยู่หอดแล้วฝนจังตก เดี๋ยวเดี๋ยวผ้าส้มผ้าส้ม <laughs> เบิ่งของหน้าของในเพิ่นพี่น้อง โอ้ยอ่างอาบน้ำพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะโอ้ย ย่างรู้เลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอา โอ้ ห้องอาบน้ำเครื่องซักผ้าซักแพร ไม่หอมไม่ หอมไม่ เปิดเข้าไปก็เป็น
เหม็นกินเก่าอยู่
เมื่อยังเหม็นกินเก่าอยู่ว่าซั่น <laughs> เก่ากินไม่พี่น้อง
ผมว่าอะไรทั้งนี้
ครับครับ อ๋อห้องนอน โอ้
ห้องนี้สองคน
โอ้เปิด อันนี้นอนอยู่สองคนพี่น้อง ห้องไม่โอ้เปิดแอร์ เย็นจนขนคิงลุก
คิดว่าเขา
บัวบัว โอ้ <laughs> อันนี้ก็อีกไร่หนึ่งพี่น้อง
มีห้อง
เออ
ของเรา ฝนตกน้ำบ่
ห้องทรายเดียว
มาทันพอดี วิทย์พอดีเลย
พอดีวิทย์พอดี มาฮอด เฮมาเลยว่าซั่นโอ้ โอ้ยนั่งจักบึดก่อนพี่น้องเอ้ย มายามอ้ายชายเพิ่น